ไฟเช็ค นี่เดี๋ยวพ่อ นี่นี่นี่
ปุ๊บเอา
จุ๊บอ้าหมาน <laughs> เจอแล้ว นี่ตัวนี้ยังสิได้นี่
แต่แค่ เนาะ
ไอ้เนี่ย <laughs> เก๋า โอ้
เออ
เอฟเลย เออ โอ้ตัวบักไงเจอแล้วครับ นี่ กลางให้ อืม อืม นี่ครับ คนนี้ โอ้ ว้าว หนึ่งตัวสวัสดีครับทุกคนต๋องเองครับ มือนี้มาพบกันในช่องนายต๋องพาไปครับพาทุกคนไปไต่กบครับมือนี้ หลังฝนตกเดี๋ยวก็ มีกบหลายเดี๋ยวจะพาทุกคนไปไต่กบกันครับ ไปกันครับ เจอแล้วเจอแล้ว กินจ่อๆเลยครับนี่ ชุบ
อุ๊ยใหญ่ไว้แท้ ได้ตัวใหญ่บ่
นี่ตัวเล็กๆ
สิบ่ได้ไปเลี้ยงต่อบ่
<laughs> เลี้ยงต่อครับ เลี้ยงต่อก็ได้ บ่
อืม
ก็ให้มันเป็นยังไง
อิหยังก่อ
เลี้ยงต่อก็ได้ ได้แล้วหนึ่งแต้ม ยางเบื้องน้ำทางก่อน จริงมันอยู่ข้างในเดิน แต่ว่า น่าจะยางไม่ได้นั่นแหละ
ได้ เขาก็มีขาคือกันนั่นล่ะ มืด แต่ว่าไฟนำเขาเจือจางละ
เจอเขียดน้อยข้างทางครับ ไฟผมกว้างกว่า ของพ่อ ไปทางไหนแล้วล่ะ
บ่แม่นกบบ่ กบกับว่ากบพื้นดอก
ไปแล้ว
กบจะฟัง
กบเจ้าของนี่ล่ะมันออกจากกระช่างเนาะมันเป็นหวกหวกผมเอามาปล่อยแล้วกะวันนี้มันมี กระช่างมันขาดนี่นี่พ่อพ่อ นี่นี่ตบไงเลยพ่อ อุ้ยไปแล้วไปแล้ว อยู่ซื้อไฟเลยพ่อ นั่นดิ เดี๋ยวลงไปงุ่มน้ำกัน ลงไปเบิ่งน้ำกันดู
โอ้มันแรงสิมาลามันเด่น
ออกล่าออกล่ามาแรงเอาไฟผมก็เป็นสิ
มันมันก็ มันเป็นสายหลวมๆ นี่จะกบกัน
ไฟกับพริบ
เลี้ยงเลย
ไฟเช็ค นี่เดี๋ยวพ่อ
เอ๊ะ
นี่นี่นี่
ปุ๊บเอา
จุ๊บอ้าหมาน <laughs> เจอแล้ว มีน้ำใส่ปะ
สอบเนี่ย
ใส่
แม่งสอบ
พ่อยกขึ้นนะ <laughs> ใส่เป็นกระสอบเลยเฮา
แต่ว่า
อย่าว่ากระสอบขาดเด้อ
สอบขาดเนาะ บ่ขาดเนาะ
หลายโตอยู่ได้นี่
นั่น แม่นบ่บ่แม่นโอ้มื้อนั้น
แม่นบ่
พ่อได้สิบกว่า
เดี๋ยวขี่ไปก่อนเฮาค่อยเบิ่ง อันนั้นมันบ่แม่นเดี๋ยวเบิ่งแล้วบ่บ่คือ
เรียกไม่ สิบกว่าอยู่นี่สิบกว่า <coughs> อยู่รอตารางเถียง
<laughs> กบกะกบอันหวกจากของซื้อมาละ นี่นี่ตัวนึง
อืม
นี่นี่
ไป
อยู่กลางไฟนี่ เอา เอา
ท่านเหรอ
บ่ทันมันเลยครับ
เขาป้า
โดดเข้าป่าแล้ว ต้องมีแนวคุบ เบรกเขาเบรกบ่ทัน <laughs> เขาเห็นจอโพด ต้องเลี้ยวเบิ่งแต่ไกลๆ
ถ้าเรียนมันยางว่ามันเดี๋ยวมันจะว่า
เว้ย
แยกไกลแล้ว นี่ไป
หายเหรอ เอา
คือคนมองบ่ได้
ชื่อหมองว่าได้เลย มันต้องเอาหน้าศพเนาะ หาของไม่เห็นเลยครับว่าหัน
ไปจ่อ
หมอบอยู่นี่พ่อ
เออ แล้ว ไปทั้งคนไปทั้งปลาอ้อย โอ้ย การ หนักตัว
<laughs> บ่ทัน เขาป้าอ้อยไว้ มีความรวดเร็ววะ นี่ตัวนี้ยังสิได้นี่
ในน้ำก็แต่แค่ มุดแล้ว
ไอ้เนี่ย <laughs> เก๋า
นี่เลยมันก็เต้นมันก็ไปพุ่นหรอก
เพราะ
คือมันแปลนนี่มันก็ขึ้นมานี่ล่ะ
ขึ้นมาหาหมอง
คือกบ กบเขียนไป
หาหมองหกหกบ่
มันไปมองแปลน
โอเค
มองหกบ่ค่อยไปหรอก มองแปลนครับ
ไปกันต่อครับ กลับไปกินข้าว เดี๋ยวค่อยออกล่าไหม ตัวหนึ่งครับ กบพร้อมตัวนี้พร้อมมันเป็นกบ เป็นกบครับ ได้ <laughs> เยี่ยม
มันตัวไหนมันอยู่น้ำมันต้องได้เสียงมันบ่เต้น
เต
อ๋อนั่นตัวนึง
นี่ดิอีกตัวหนึ่ง
เอาไทยลงไปสิ ไป
<laughs>
จับลงไป จับกบเจ้าของ
กลับกบไปเดี๋ยว
มันยังดีคนบ่ทันรู้จัก
เดี๋ยวเข้าตอนมือแรกเข้าไปมาเอาอีก
คนบ่คนบ่ทันรู้จักว่ากบเขาออก แต่เขารู้จักเขาสิวนไป
แมนอยู่
ก็คนบ่ทันรู้
ต้อง ขันลงนี่สงสัยลงลงได้หมองเดียว
เขาก็สิคนมาหาไต่
เดี๋ยวคนมาหาไต่
คนบ่ทันรู้จักว่า
มุดน้ำแล้ว
ออก
มุดน้ำแล้วครับตัวนี้ น่าจะอยู่หมองเก้านี่วะ
นั่นบ่ล่ะ กบหลายกบก่อนน้ำ แต่มันมุดน้ำปุ๊บปุ๊บอยู่ เขางมโลด บ่ทันเต้นหนีดอก
เอาบ่บ่หนีดีพ่ออยู่ทางหมองเก่าล่ะ ใส่เนาะเดี๋ยวนะ เอามือรวบๆเอาเลย ตัวหนึ่งนี่นี่ ตัวใหญ่พร้อม ตัวใหญ่อยู่ เอาแมน เอามันคือสิไว้แท้
เดี๋ยว
ได้แล้วบ่
ย่ำเบิ่งแต่ว่ามันบ่ทันเต้นดอกบ่ เนาะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นนั่นเดี๋ยวพ่อพ่อพ่อ
โอ้นั่น
<laughs>
มันจะคิดว่า
หรือว่ามันออกจากถุง
บ่
กบห่อถุงขาดนี่ นี่นี่
ขาดอยู่คงจะว่ามันขาดอยู่
<laughs> จักตัวอยู่ในหัน
ที่
หรือว่าตัวนี้บอกออก
ว่าย สั่นสองตัว
พอได้ตัวจิ๋ว
อ่า ตัวตัวน้อย หนึ่งสองสามสี่ ห้าเอาหอดถึงหน้ามี
ระวังถุงอันนั่นเด้อพ่อ
หอดหน้ามีหอดหาบ่
เดี๋ยวผมจะย่างไป นี่ พาทุกคนมาจับกบครับ พ่อเอื่น
มาพี่มาพี่ มายังจะได้ใช้
ฟังไหน
นั่นนั่นนั่น
โอ้
เออ
บักเอฟเลย เออ โอ้ตัวบักไง
โอ้ผมจังไหนเล่งมือไปซื้อตัวมันลง เอามือมาตั้งหน้ามันตัว
ยังสี่บ่
มือมาตั้งหน้า
โอ้
แต่มันกบบ้านบ่ทันมันดอก
<laughs> แล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว ลงคืนนี้แหละ โอ้ ตกไงเลย เขามาทางนี้แหละ ย่างต่อครับ ย่างน้ำบวกหนทางแมนมันนั่นตัวนั้น ว่าแมนครับ ตรงนี้เฮาคุบไปได้แล้ว สองตัวอยู่นี่ ซ้ำไม้เดิม เดินนี่ก็ ไถใหม่ๆกันครับเดินนี่ เดินหน้าหน่อยย่า ตัวนี้ตัวใหญ่จะได้ปะครับ โอ้ ขึ้นได้เนาะเลยเนาะ บ่ได้เลย ตัวใหญ่เลย เจอแล้วครับ นี่ กลางให้ อืม อืม นี่ครับ คนนี้ โอ้ ว้าว หนึ่งตัว ใส่ถุงครับ เรียบร้อยครับมื้อนี้ พอแล้วประมาณจะ นี่ผลงานเฮาครับ ไต่กบคืนนี้ โอเคครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดติดตามผมนำนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์ออกไปให้ ทุกคนได้เบิ่งนำกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ